ทุกคนรู้ไหมคะว่าการเตรียมตัวรับมือกับอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับตนเอง ครอบครัวหรือว่าคนที่คุณรัก ไม่ได้หมายความว่าเราคาดหวังให้มันเกิดขึ้น แต่ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจของเราก็มีแผนประกันภัยอุบัติเหตุจากบริษัทไทยไพบูลย์ถึง 2 แผนไม่ว่าจะเป็น แผนที่ 1 อุ่นใจสบายกระเป๋าเบี้ยสุดคุ้มจ่ายเพียง 499 บาทต่อปี เฉลี่ยจ่ายเพียงวันละ 1.3 บาทเท่านั้น เงินชดเชยรายได้ระหว่างนอนโรงพยาบาลรับ 200 บาทต่อวัน สูงสุด 20 วัน ค่ารักษาพยาบาลต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้งรับ 6,000 บาทต่อครั้ง และไม่จำกัดจำนวนครั้ง คุ้มครองการขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ คุ้มครองสูงสุด 50,000 บาท และอุบัติเหตุทั่วไป คุ้มครองสูงสุด 100,000 บาท แผนที่ 2 ครอบครัวสุขใจ เบี้ยสุดคุ้มจ่ายเพียง 850 บาทต่อปี เฉลี่ยจ่ายเพียงวันละ 2 บาทเท่านั้น เงินชดเชยรายได้ระหว่างนอนโรงพยาบาลรับ 3,000 บาทต่อวัน สูงสุด 365 วัน ค่ารักษาพยาบาลต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้ง รับ 30,000 บาทต่อครั้ง และอุบัติเหตุทั่วไปคุ้มครองสูงสุด 100,000 บาท แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุสาธารณะรับเพิ่ม 1 เท่า เป็น 200,000 บาท ไม่ว่าจะแผนไหนก็ช่วยเตรียมความพร้อมให้กับตัวคุณและคนที่คุณรัก สนใจทำประกันอุบัติเหตุ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เดินเข้าศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ หรือมองหาสอสลาสีส้มใกล้บ้านคุณได้เลยนะคะ